สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ลอง เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ เอ ไอ สำหรับสร้างเพลง หลายคนก็คงจะเคยใช้ Suno นะครับ แต่ตัวนี้มันน่าสนุกตรง มันสามารถ reference จากตัวไฟล์ภาพได้นะครับ การใช้งานเนาะก็ใช้ Google Account เหมือน เอ ไอ ทั่วไปได้นะครับ ผมก็เข้ามาด้วย Google Account ปุ๊บ นะครับ มันจะมีให้ ผมลองใช้ไปบ้างแล้วแหละ แต่รู้สึกว่ามันจะมีแบบ เครดิตให้ตอนแรกก็คือเป็นเครดิตรายวัน แล้วก็เครดิตในการสมัครครั้งแรกนะครับ ส่วนการอัปเกรดก็ราคาอยู่ประมาณนี้เนาะ แต่ก็คงคงไม่ได้ถึงขั้นจะอัปเกรดใช้นะครับ ก็เข้ามาลองกันได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ก็ ลองใช้ รูปรูปนี้นะครับ <coughs> เป็นรูปจอมยุทธหญิง อ้าว อืม ไม่ได้ซะงั้น เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ ลองอีกที อ้าว ปิด another file โอเค อัปโหลด อ่า ลองเป็นอันนี้ละกัน เดี๋ยวนะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่า มีโปรเจกต์ อ่า create อ่า ผม create project ก่อนนะครับ แล้วก็ add เป็นตัวนี้ละกัน Create another file เอ้า ไม่ได้ซะงั้น งงมากนะครับ อ่า เป็น รูป นี้ละกัน อืม ผมว่ามันมีอะไร error สักอย่างนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างที่เคยทำไว้แล้วกัน นะครับ ก็ตัวอย่างที่ทำไว้เนี่ย ผมใช้รูปนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์พร้อมแค่ว่า Chinese Warrior นะครับ เขาก็จะเริ่มเขียนเรื่องราวเนาะ แล้วก็มี choice ให้เราเลือก ผมก็เลือก choice นี้นะครับ ฝั่งเนี้ยเขาก็จะโชว์เป็น work workflow นะครับ พอเลือกปุ๊บเขาก็จะ generate music ออกมา ตุ๊ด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 นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกอะไรเงี้ย อ่า ทีนี้ลองลองฟังดูนะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่า เพลงที่เขาทำนะครับ มันจะค่อนข้าง reference กับรูปเนาะ ก็อาจจะได้ ครับเอารูปมาเป็นตัวธีมในการที่จะทำเพลงนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความเข้าใจภาษาไทยเนาะ ผมก็ลองโยนเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็ ถามเขาก่อนนะแล้วก็ลองโยนเนื้อเพลงที่ ทำมาจาก gpt ลงไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองให้เขาเจน
เช้าตรู่ลุกขึ้นมา
ก็จะเห็นว่ามันมีความเข้าใจ ในเรื่องดนตรีลูกทุ่งด้วยนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามัน อาจจะเข้าใจได้ไม่ได้ต่างจาก Suno เลยนะครับ การทำงานก็ค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าได้ลอง สักนิดหนึ่งหลายท่านอาจจะอาจจะชอบแบบนี้มากกว่า ที่จะเป็น interface แบบ Suno นะครับ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมวันนี้ผมถึง ไม่สามารถที่จะ อัปโหลดไฟล์แล้วมา gen ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ อ่ะเหมือนจะได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองดู อ่า ลองเป็นแบบ โฆษณาสินค้านะครับเพราะเป็นรูปสินค้า อ่ะ ลองเจนดูนะครับ รูปก็จะเป็นรูปแบบ โฆษณาสินค้าเนาะอืมโปรโมทสินค้า ก็เป็นนางแบบนะครับ ใช้ตัว product ตัวหนึ่งอยู่ เนี่ยครับเขาก็จะเริ่มแบบอธิบายองค์ประกอบของภาพโน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เลือกแนวเพลงจากภาพ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็นำเสนอนะครับ ใช้เปียโนใช้จังหวะ lo-fi elegant นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็แบบเหมือนอยู่ที่เรานะครับ ว่าเราจะเลือกอะไร พอเลือกปุ๊บ เขาก็จะเริ่ม generate เนาะ คือ ผมรู้สึกว่าถ้าในแง่ของการทำภาพ เอ้ย ทำ ดนตรีประกอบนะครับ มันค่อนข้างง่ายเนาะ แล้วก็ทำให้เราสามารถ reference ไปกับตัว ภาพหรือ เอ่อ movie หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องการจะนำไปใช้ นะครับ ก็ต้องถือว่า เฮ้ย มันง่ายดีนะครับ นี่เขาก็จะเริ่ม generate ออกมาเนาะ เอ่อ พอเราเลือกพร้อมปุ๊บก็ ก็เริ่ม generate mood โน่นนี่นั่น นะครับ ก็จะได้เป็นเพลงออกมา ถ้าเราไม่พอใจเราก็กด generate เพิ่มได้นะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นสองเพลงเนาะ อ่า แล้วก็ อ่า การ ใช้เครดิตก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เมื่อกี้ ห้าสิบ กว่าเนาะ เพลง เหลือ สามสิบ กว่า ก็น่าจะเป็นเพลงละประมาณ สิบ กว่า นะครับ ตกประมาณเพลงละ สิบ กว่าเครดิตนะครับ ที่ สิบ กว่าอาจจะรวมไปถึงเรื่องของการ ที่มี assistant ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ ให้ ให้มีการกินเครดิตเพิ่ม มันจะไม่ใช่แค่การ generate ตัว voice นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราจ่ายตังค์มันจะเร็วขึ้นไหมนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือใช้แบบ ทดลองช่วงแรกอยู่ ซึ่งก็ดีนะครับ เขาให้ทดลองค่อนข้างเยอะเนาะ ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจว่าเราจะอัปเกรดตัวนี้ไหมนะครับ แต่ผมว่าจริงๆอ่ะ มันก็แอบแพงกว่า Suno หน่อยนะฮะ ถ้า Suno เนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบ เหรียญเนาะ มันก็ เล่นแบบเดือนหนึ่งเนี่ยไม่หมดหรอก สิบ เหรียญเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเริ่มสตาร์ทที่ สิบแปด เหรียญก็ ราคาก็อาจจะดูแรงไปนิดนึงนะครับ อ๋อ แต่เขาก็มีเครดิตรายวันให้ด้วยเนาะ ก็แล้วแต่นะครับว่าชอบแบบไหน อ่า เสร็จแล้วนะครับ ลองฟังกันดู ก็เป็นแซกโซโฟนนะครับ อืม ก็ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันอยู่ที่เราเลือกตรงนี้เนาะ อืม มันอยู่ที่เราเลือกตรงนี้ ถ้าเราเลือกสไตล์อื่นนะ สมมุติว่า เราไปเลือก แนวแบบ ambient เปียโนอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกแบบนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ น่าสนใจทีเดียว ถือว่าเป็น product ใหม่ๆที่ดูน่าสนุกนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้ามีอะไรลองแล้วมัน work ก็จะมาแชร์ต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ